วันที่ 27 นี้ครับเชิญชวนครับพี่ๆน้องๆครับศิษย์ช่างกลขสบนะไปสัมมนาธุรกิจร่วมกันนะครับที่ชั้น 2 โรงเรียนของเราครับโรงเรียนช่างกลขสทบนะครับเรามีกิจกรรมพิเศษนะได้รับของบริจาคนะครับจากพี่ๆน้องๆมามากมายนะครับมาร่วมทำอะไรร่วมประมูล มีบางอันมีบล็อกลมของมิวกี้ของพี่หนึ่งมิวกี้ ผมดูราคาแล้วว่า ประมาณหมื่นกว่าเปิดประมูลแค่1,000 เดียวอ่ะอย่างผมสมมติผมเอาหมวกกันน็อกใบนี้ไป ใบนี้1,900ของเรียว เปิดประมูลเริ่มต้น100 เดียวใครประมูลได้เท่าไหร่เอาไปเลยนะครับพี่น้องมีจิตศรัทธาอยากร่วมประมูลอยากร่วมเอาของมาประมูลนะครับ เงินเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเข้าชมรมนะครับถ้าเกิดใครมีจิตศรัทธาเนี่ยเอาของมาร่วมประมูลได้นะครับไม่จำกัดนะจะของหลัก10หลักร้อยได้หมดมีพี่เอาปากกาปาร์เกอร์มาก็มีครับได้หมดเลยผมไม่ซีเรียสขอแค่ว่าเรามีกิจกุศลร่วมกันเงินเอาไปทำอะไรนะครับชมรมเราอะตอนนี้เราเริ่มมีแอดมินแล้วนะครับแล้วตอนนี้เริ่มมีการประสานงานธุรกิจแอดมินผมเนี่ยโพสต์ทุกวันมีการดีลธุรกิจร่วมกันก่อให้เกิดรายได้มากมายแล้วนะครับแต่เราเป้าหมายเราไม่เท่านี้เราต้องการให้ชมรมยั่งยืนเราจะต้องมีทีมงานบริหารหลังบ้านผมอยากทำเว็บไซต์ประมาณไหนอยากพูดให้ฟังนะอยากรบกวนฟังให้จบนะครับ คือต่อไปเราจะมีเว็บไซต์คล้ายๆ Fastwork แต่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับตามงบประมาณเนาะ ผมอยากทำเว็บไซต์เนี่ยสมมติว่าพี่อยากหาร้านซ่อมรถกดเข้าเว็บไซต์ซ่อมรถยนต์อ่ะเขาจะขึ้นมาปื๊ดอ่ะ มีที่จังหวัดไหนบ้างร้านนี้จังหวัดไหนจังหวัดไหนจังหวัดไหนและที่สำคัญ ผมพูดอย่างนี้ผมไม่โลกสวย ในขสทบเรามีทั้งคนที่บริการดีและไม่ดี นะครับแอดมินเรานะครับ จะมีการสอบถามบริการหลังการขายทุกครั้งนะครับว่าคนนี้บริการดี5ดาว2ดาว3ดาวโดยไม่เปิดเผยรายชื่อนะคนรีวิวไม่เปิดเผยรายชื่อนะสามารถให้คะแนนได้หลังจากการบริการนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับอ่ะสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไร การบริการของเราจะคัดกรองแต่บริการดีๆเพื่อสังคมดีๆในขสทบนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากเนี่ยวันที่27อยากให้ทุกคนมาร่วมออกความคิดเห็นนะครับที่โรงเรียนของเราเนาะที่ชั้น 2 อาจารย์แม่ก็มานะ อาจารย์อุไรวันก็มานะครับผมอ่ะมาร่วมตอนเช้าสักการะองค์พ่อนะครับสักช่วง 11 โมงเที่ยงขึ้นไปชั้น 2 ครับมีดนตรีโฟกซองจากพี่ส่งนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับเจออาจารย์แม่มีการแนะนำธุรกิจถ้าท่านมีธุรกิจอะไรอยาก present วันนั้นนะครับเป็นวันฉายแสงของท่านนะครับผมมีเวลาให้ท่านนะครับคนละ 2-3 นาทีเพื่อ present เลยคุณทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วไม่ใช่แค่นั้นผมจะถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอไว้โพสต์หน้าเพจให้ด้วยอันนี้ฟรีหมดเลยนะครับ วันนั้นเกิดใครมีจิตศรัทธาอยากบริจาคครับเต็มที่และบัญชีในการบัญชีของ ชมรมธุรกิจ สามารถตรวจสอบได้ 100% ควบคุมโดยท่านอาจารย์แม่นะครับแล้วก็เงินทุกบาทใครอยากตรวจสอบได้เลยผมไม่มีปัญหาผมสบายใจมากแต่ทุกวันนี้ ที่ไม่ว่าจะเป็นผมหรือพี่นิเทศหรือ กรรมการในชมรมท่านอื่นทำด้วยใจแล้วก็เป็นเงินส่วนตัวของพวกผมทั้งหมดมีพี่ปุ้ยเนี่ยก็ผู้สนับสนุนหลักพี่ปุ้ยรุ่น15ก็บริจาคกันทั้งหมดแต่ผมไม่อยากให้ ชมรมธุรกิจเนี่ยตอนนี้มีการดีลธุรกิจมากมายเดี๋ยววันนั้นจะมาสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จด้วยนะ ผมไม่อยากให้มีแค่คนประจักษ์อยู่แค่แบบไม่กี่คนมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานผมอยากให้องค์กรเนี้ยอยู่ได้แบบยาวๆเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนครับวันนั้นวันที่27พฤศจิกายนมาร่วมกันออกความคิดเห็นครับว่าทิศทางชมรมควรจะไปในทิศทางไหนและทำไงให้ศิษย์เก่านะครับที่กำลังจะจบหรือตลอดจนศิษย์ที่จบไปแล้วนานๆเนี่ยมีธุรกิจที่ยั่งยืนและทำให้ธุรกิจเขาเติบโตขึ้นนะครับวันนั้นฝากด้วยครับมาเจอกันครับ27พฤศจิกายนสวัสดีครับ